เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆเราชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ตาโตครับเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับ เครื่อง vtec ครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆครับหัวเทียนใหม่ด้วยวาล์วน้ำใหม่ครับ น้ำไม่ดันนะครับคันนี้พร้อมใช้งานกันได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับโดยไม่พลาดตัวคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็ดูคันนี้ก่อนนะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับแอร์เย็นเจี๊ยบเพลงมีฟัง สีสันก็ดูได้ครับไม่น่าเกลียดครับก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับตามอายุการใช้งาน ภายในก็สะอาดนะครับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับหลังคาเรียบๆไม่มีชนหนัก ช่วงล่างก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ขายตามสภาพเลยครับ Honda Civic ตาโตราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองต่อรองกันได้ด้วย ราคาก็ถือว่าย่อมเยานะครับสำหรับ Civic ตาโต ภายในสะอาดครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบาะยังสภาพดีเหมือนใหม่อยู่เลยครับ ห้องเครื่องตามนี้เลยเครื่อง vtec ครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ